ใครสักคนเคยพูดว่า เมื่อใดที่เราอยากมีความสุข อยากปลดปล่อย ธรรมชาติจะเยียวยาทุกสิ่ง นาแงะเป็นชุมชนที่ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ขุนเขา และป่าไม้อันอุดมสมบูรณ์ การดำเนินชีวิตของผู้คนที่นาแงะจึงเรียบง่าย มีวิถีชีวิตที่เชื่อมโยงกับธรรมชาติ และยึดมั่นขนบประเพณีที่ดีงาม ในวันที่อากาศดี มีแหล่งท่องเที่ยวที่ธรรมชาติได้รังสรรค์ถ้ำขึ้นมาอย่างวิจิตรในขุนเขาแห่งนี้ ใช่แล้วค่ะ ที่นี่คือถ้ำตาปาน หรือเขาตาปาน เป็นนามของทหารเอกของพระเจ้าตาก จากคำบอกเล่าสืบต่อกันมา บอกว่าครั้งหนึ่ง ท่านเคยมาพำนักในถ้ำแห่งนี้ แอ่งน้ำจืดขนาดใหญ่ที่เกิดจากการทำอุตสาหกรรมเหมืองแร่ในอดีต บัดนี้ได้รับการพัฒนาไปสู่การเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของผู้คนในละแวกใกล้เคียง เราเรียกสถานที่แห่งนี้ว่า เหมืองน้ำดอลลาร์ ณ ที่แห่งนี้อาจไม่ใช่สถานที่ที่สวยงามที่สุดที่คุณเคยไปสัมผัส แต่ที่นี่เรามีความบริสุทธิ์ของธรรมชาติ ความมีน้ำใจของผู้คน และวิถีชีวิตแสนเรียบง่าย ชาวนาแงะทุกคนพร้อมรับการมาเยือนของทุกท่าน มานะ มาเที่ยวนาแงะ